สวัสดีครับวันนี้ผมกลับมาอยู่ในเกมสร้างรถอีกแล้วแต่ไม่ได้กลับมาหรอกอันนี้เพิ่งทำคลิปอันแรกเลย แต่ว่าวันนี้เราจะเอารถคันนี้ ไปขึ้นกับรถอันนั้นกันเพราะว่าวันนี้จะทำงานตักดินเพราะว่าวันนี้มีดินอยู่เพียบหน้าบ้าน ส่วนเรื่องรถดำอ่ะไม่รู้ใครจะเอาไปแต่ว่าเดี๋ยวเราลงมาเอาเองก็ได้ เพราะตอนแรกเราไปเอารถแมคโครขึ้นก่อนเลย ไป มันจะช้าไปนิดนึงทุกคนเพราะว่าแมคโครก็ช้า อันนี้คือแมคโครที่ผมผลิตเองเลยทุกคน จากคลิปใน TikTok สั้น อันนี้ต้องพยายามแล้ว เก็บกลางแขนกลางอะไรออกก่อน โอเคยกอยู่พอยกอยู่บ้าง ชิบ ได้ไหมได้ไหม ได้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 อยู่ได้อยู่ หัน โว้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 ใจเย็น นะล่วงอีกตัว ต้องพยายามละ เอาใหม่ อ่ะกดไว้ โอเค พอยกได้อยู่ ชึบ ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยกลัวละ อันนี้ขอโกงนิดนึงเพราะว่า เวลามันขึ้นก็ขึ้นยากยากเหลือเกิน ไป ต่อ โอ เคถอย บิด เดี๋ยวที่ตักตายกู โอเค ปิดแวะ โอเคพร้อมไป โอเค เดี๋ยวเราขับไปเลยทุกคน นี่มุมมองรถสวยจัด อันนี้คือรถที่ผมทำเองล้วนๆเลยทุกคนไม่มีใครช่วยทั้งนั้น โอเคเลี้ยวมา โอ้แล้วให้ดูอะไรเนี่ย สวัสดีทุกคนเมื่อกี้มันล้อมันบัง โอ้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  เชิด เดี๋ยวเร่งไปเลยแล้วกันเนาะ โอเคตอนนี้ก็ต้องขับไปเรื่อยๆโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเร่ง speed ก่อนนะ โอเคทุกคนผมขอเร่งหยุด speed ตรงนี้ก่อนกลัวว่ามันจะไม่พ้น ช่วยลุ้นหน่อยว่ามันจะพ้นไหม ว้าวว้าวว้าวอย่าล้มลูก อย่านะ โอ้ยล้อหน้าออกแล้ว ไอ้เสียว Yes ได้แล้ว รอดเฉย อยู่ตั้งนาน ไป สปีดต่อ โว้ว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  โว้วโอ้แมคโครแมคโครแมคโครตายแล้วกู ไอ้แม่งเอ้ย โอ้ย รถหล่นไปละ โอ้ย ตั้งรถก่อน เร่งสปีดไปเลยเพื่อเอารถแมคโครคืน เพื่อเอารถแมคโครคืน ชิบ โหคว่ำเลย โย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  โอเค ไป เดี๋ยวเลี้ยวก่อน เดี๋ยวเร่งสปีดไปเลยทุกคน โอ้ไปผิดทาง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มา ได้เวลาเอาไมโครขึ้น ชึบ ขึ้น ไป ไหนบอกไหนดูซิว่ามันเรื่องจริงไหมที่รถไต่อะสามารถขึ้นได้ทุกอย่าง เฮ้ยชิดคือ อย่าเพิ่งหล่นนะอันนี้กำลังขึ้นอยู่นะ โอ้โหสมกับรถแมคโคร ไปเร่งเวลา อุ้ยอุ้ยเกือบคว่ำเลยเมื่อกี้ โอเค ขึ้นได้ yes yes ได้แล้ว ว้า โอเค เดี๋ยวต้องไปแล้วแหละ โอเคตอนนี้ก็เอาขึ้นเสร็จเรียบร้อยได้เวลาไปทำงานต่อ มาใกล้ถึงบ้านแล้ววันนี้บ้านข้างหน้าเราทุกคนนั่นแหละคือบ้านที่เรา ต้อง ไปนี่นะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมหน้าบ้านนั้นอะ ต้องเอาไมโครขึ้นไป โอเคอย่างน้อยที่รถพ่วงก็นับรับน้ำหนักรถไมโครไหวอยู่ โชคดีมาก อืดโอ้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  อย่าหล่นนะลูก ค่อยๆรอบนี้ค่อยๆหน่อยเมื่อกี้เกือบร่วง อึ๊บไหนไปดูดินดิมันเยอะไหม ถ้ามันไม่ได้เยอะก็แปลว่าให้เอาดินออกนิดหน่อย อู้อู้เป็นหน้าผาด้วยเป็นหนูเลย โอ้ อุ้ยรอมิดมาก ยังไงก็หลอดอยู่ดีอ่ะ รอดละ โอ้แค่นั้นเอง เอารถไมคโครของเล่นมาตักก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วมั้ง ใช้คันใหญ่เลยเหรอ แต่ไม่เป็นไร โอเคทุกคนมาต่อ โอเคแล้วก็ ต้องเอา หน้าปากลงดีๆ นี่ไงเนี่ยที่สาเหตุที่มันต้องทำด้วย โอเค ได้แล้วไป เดี๋ยวเราไปจอดรอก่อนไม่รู้ตักดินเรื่อยได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองไปตักก่อนเพราะว่าไมโครมันไม่ค่อยสมศูนย์ไม่ค่อยสมบูรณ์อ่ะ โอเคใกล้ถึงละ ไมโครช้าแท้ เดี๋ยวเรามาตักให้ทุกคนดูเลย มีเศษท่อมีเศษอะไรด้วยเหรอก็แสดงว่าพื้นดินสุดด้วย เนี่ยมีท่อเพียบโอ้ จิ๊บ จิ๊บ มา กด ตัก เข้าไป ไม่ได้แฮะ เอาใหม่ดีกลางใหม่ แล้วก็โอ้ไม่ได้ ขอเอาไปถอยนิดนึงอะ ไหนลองตักใหม่ ชึบชึบได้ไหม ไม่ได้สักก้อนหนึ่ง โอ้ยเซ็งเป็ดเว้ย เอาขึ้นก่อน มา เปิดตัก หันก่อนเลย โอ้โอ้โอ้รถโอ้ตุ่ม บ้านพังเต็มเต็มกู โอเคค่อยๆหันโอ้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 สปริง ชึบ ลงมา ชึบ ไม่ได้ เดี๋ยวจอดรอไว้ตรงนี้แหละนี่สุดละเดี๋ยวต้องไปเอารถ ดำก่อน เร่งเวลาไปเลย อู้ไม่เป็นไร รถดำไหนต้องไปดูโอ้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 เกือบตกไง โอ้ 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 เจอกันภาคหน้าดีกว่าทุกคนหัวร้อนแล้ว